มาแกะกล่องรีวิวฮะเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายซื้อมาห้าร้อยกว่าบาท นี่ช่วงนี้มันลดราคานะ ปกติเขาขายเก้าร้อยมั้งร้านเนี้ย ก็เห็นราคามันดีก็ช่วงนี้ก็ใกล้แล้ว นี่ฮะให้ดูหน้าตาเขานะนี่ ให้ดูว่าเขาได้อะไรมั่งโอ้ได้แบตนี่ได้แบต ได้แบตนี่แบตก้อนนี้แล้วก็ได้บางใบได้แบตสองก้อนด้วยโอ้แบตสองก้อนห้าร้อยกว่าบาทโอ้โอเคมีที่ชาร์จอะแดปเตอร์ให้นะครับนะมีใบใบตัดวงเดือนให้นี่ใบตัด ใบตัดอันใหญ่เลยแล้วก็ มีใบตัดหญ้ามีใบตัดไอ้ที่เป็นพลาสติกให้ เนี่ยมาดู อ่ะมา นี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เพราะนี่มีใบตัดให้ด้วยนี่ ใบตัดแบบนี้ให้ด้วยใบตัดแบบเหล็กผมให้ให้สองใบ นี่ฮะห้าร้อยกว่าบาทนะฮะลองกดที่ตะกร้าดูนะถ้าใครสนใจ ก็ผมซื้อมาก็ราคาดี เอาลดราคา จากปกติเก้าร้อยกว่าบาทนี่หน้าตาเขาเป็นงี้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายกดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วก็หมุนคอมันก็จะ หงายแบบนี้ นี่หน้าตาเขานี่เห็นไหม แล้วตัวนี้ก็สามารถยืดได้ กดตรงนี้กดตรงนี้แล้วดึงลงมาอันนี้มันก็ยืดมันยาวๆ มันจะยาวๆแบบนี้เห็นไหมนี่ แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองใส่แบตดูนะ ลองใส่แบตดู หมับก็ให้ นี่ใส่แบตใส่แบตแล้วหมุน อ่ะโอเค อ่ะแสดงว่าเครื่องทำงานปกติอ่ะเดี๋ยวลองประกอบใบ แล้วก็จะลองเครื่องให้ดูเครื่องมือประกอบอะไรพวกนี้เขาแถมมาในชุดอยู่แล้วนี่ ก็จะเป็นประแจแบบนี้ให้ดูนี่เป็นประแจแบบนี้นะ นี่เป็นประแจแบบนี้เราก็เอามาขันตัวนี้ออก จับอันนี้ไว้จับนี้ไว้ แล้วก็ขันออกนี้ นี่ ขันแบบนี้ นี่นี่เอามา ใส่ลงไปไป ใส่ลงล็อกนะ ใส่ให้ลงล็อกแล้วก็ใส่ใบ ใส่ใบ มองเห็นไหมใส่ใบลงไปแบบนี้ หมับเข้าให้ แล้วก็เอาแหวนใส่หมับเข้าให้ ใส่ให้อย่างนี้นะผมยังไม่ได้ใส่บางใบนะเดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ให้ดูตัวนี้มันก็จะเป็นบางใบหญ้าบางใบตัดหญ้านะใส่เข้าไปที่หัวนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่นี้เข้าไปก่อนให้ดู นะจะลองเครื่องให้ดูนะ ก็หมุนเข้าไป อืมราคาดีนะฮะเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายห้าร้อยกว่าบาทได้แบตสองก้อน โอ้โหได้แบตก้อนใหญ่สองก้อนเลยนะอ่ะนี่ เสร็จแล้วแล้วผมก็จะกดตรงนี้ กดตรงนี้นะกดตรงนี้แล้วก็หงายขึ้นมาหงายขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองเครื่องให้ดู เออแรงดีนะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายนะฮะซื้อมาผมกดได้มาในราคาห้าร้อยใครอยากได้ก็กดได้เลยโอ้โหปรับได้สุดยอด อ่ะ ใครอยากสั่งก็สั่งได้เลย